ในช่วงประมาณปี 1965 นะครับ ช่วงนั้นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีความยากจนมากๆเลยนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีทั้งครอบครัวที่มีความร่ำรวยนะครับ มีฐานะปานกลาง และก็มีคนที่มีฐานะยากจนเป็นจำนวนมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเนี่ยมีภาวะในการขาดสารอาหาร ตัวเล็กแคระแกร็นแล้วก็กล้ามเนื้อลีบนะครับ เพราะว่าขาดสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีน องค์การยูนิเซฟและก็ดร.ทีคอลินเคมเบลนะครับก็ได้เข้าไปส่งเสริมให้เด็กฟิลิปปินส์เนี่ยรับประทานธัญพืชให้มากขึ้นนะครับ และก็ให้รับประทานนมวัวให้มากขึ้นทำให้เกิดเคสที่น่าแปลกใจทำให้ดร.คอลินเคมเบลเนี่ยรู้สึกสงสัยว่าทำไมมีเด็กที่เป็นโรคมะเร็งตับเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์เป็นจำนวนมากนะครับ แต่พอศึกษาเข้าไปลึกๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าโรคมะเร็งในเด็กฟิลิปปินส์เนี่ยกลับไปเจอในเด็กที่ครอบครัวฐานะร่ำรวย และก็ฐานะปานกลางที่มีเงินซื้อเนื้อสัตว์บริโภค แล้วก็มีเงินซื้อน้ำนมวัวมาดื่มอย่างเพียงพอนะครับ แต่สำหรับเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะครับ กลับไม่มีปัญหาเรื่องมะเร็งตับดร.ทีคอลินแคมเบลก็เลยทำการศึกษาให้ลึกลงไปนะครับว่าปัญหานี้จริงๆแล้วต้นตอมันคืออะไรกันแน่นะครับดร.ทีคอลินแคมเบลก็เลยเข้าไปศึกษาจากงานวิจัยของประเทศอินเดียนะครับ เกี่ยวกับการทดลองในหนูนะครับว่าเมื่อให้สารอะฟลาท็อกซินนะครับ สารอะฟลาท็อกซินเนี่ยเป็นสารพิษที่อยู่ในถั่วลิสงที่หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักแล้วนะครับ สารพิษตัวนี้จะอยู่ในอาหารแห้งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในถั่วลิสงเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกป่นแห้ง เมล็ดธัญพืชแห้งทั้งหลายนะครับ หรือแม้กระทั่งกุ้งแห้ง อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเป็นอาหารแห้งแล้วเก็บไม่ดีนะครับ เกิดความชื้นทำให้มีเชื้อราชนิดหนึ่งเข้าไปเจริญเติบโตและสร้างสารพิษตัวนี้ขึ้นมา เมื่อเรารับประทานอาหารพวกนั้นเข้าไปนะครับ จะทำให้สารก่อมะเร็งเหล่านี้เนี่ยไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งตับในร่างกายของคนที่บริโภคเข้าไปนะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาในหนูนะครับ เมื่อได้ฉีดสารอะฟลาท็อกซินเข้าไปในร่างกายหนูแล้ว หนูทดลองหลายตัวเกิดภาวะมะเร็งตับขึ้นแล้วนะครับดร.ทีคอลินแคมเบลนะครับก็ได้ให้โปรตีนจากนมที่เรียกว่าเคซีนเข้าไปนะครับ มีการเปรียบเทียบหนูเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ให้โปรตีนจากนมวัวเนี่ย 20% และอีกกลุ่มหนึ่งให้โปรตีนจากนมวัวเพียงแค่ 5% นะครับ เนี่ยนะครับเป็นกราฟที่เกิดจากการให้โปรตีนในหนูทั้ง2กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ได้โปรตีน 5% ผ่านไป 12 สัปดาห์เนี่ยมะเร็งจะไม่เจริญเติบโตนะครับ และก้อนมะเร็งในหนูบางตัวเนี่ยมีขนาดเล็กลงด้วยนะครับ และกลุ่มหนูที่ได้โปรตีน 20% เนี่ยจะมีก้อนมะเร็งเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ และในการทดลองที่2นะครับ ดร.ที คอลลิน คัมเบลได้ทำการให้โปรตีนกับหนูเนี่ยที่เป็นมะเร็งตับแล้วนะครับ 20% และลดโปรตีนลงเหลือ 5% นะครับในอีก3สัปดาห์ถัดมา และสลับโดยการให้โปรตีนขึ้นไปเป็น 20% ในอีก3สัปดาห์ถัดมา แล้วก็ลดลงเหลือ 5% ในอีก3สัปดาห์ ปรากฏว่าในช่วงที่ลดโปรตีนเหลือ 5% เนี่ยก้อนมะเร็งหยุดเจริญเติบโต และในหนูบางตัวมีขนาดเล็กลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดร.คอลลิน เคมเบลได้ให้คำนิยามว่าเราสามารถที่จะปิดเปิดสวิตช์ของมะเร็งได้ จากการให้หรือไม่ให้โปรตีนจากสัตว์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญที่ทำให้เราได้รู้ว่าแม้ว่าโปรตีนจากนมวัวนะครับจะไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็ง สารก่อมะเร็งจริงๆก็คือสารพิษอะฟลาท็อกซินที่อยู่ในอาหารแห้งนะครับหรืออยู่ในธัญพืช แต่ว่าตัวโปรตีนจากสัตว์ไม่ว่าจะมาจากนมวัวหรือว่าจากเนื้อสัตว์ก็แล้วแต่นะครับจะเป็นตัวกระตุ้นสัญญาณเคมีให้ก้อนมะเร็งเนี่ยมีขนาดโตขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญมากๆที่ทำให้เรารู้ว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นปัจจัยสำคัญที่เอาไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งให้เจริญเติบโตนั่นเองนะครับ เซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นแล้วจากสารก่อมะเร็ง ถ้าไม่ได้รับโปรตีนจากนมวัว หรือไม่ได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์จะไม่เจริญเติบโตและไม่แบ่งจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุของมะเร็งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือยีนของคนเรานะครับ เมื่อมีสารก่อมะเร็งและมียีนที่ผิดปกติอยู่แล้วนะครับ จะส่งเสริมให้เกิดมะเร็งมากขึ้น